มาจบเรื่องของเราดีกว่าเหอะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะจบให้ แต่คนที่ต้องตายคือแกไม่ใช่ฉัน
แกมีปัญญาเล่นงานฉันได้แค่นี้เองเหรอ หมัดเจ้าพายุ
ฝีมือแกใช้ได้นี่
ฝีมือแกก็ใช้ได้นี่ แต่น่าเสียดายที่แกเป็นคนไม่ดี
อย่ามาทำปากดีหน่อยเลย เพราะยังไงวันนี้แกก็ต้องตาย แกมีหูทิพย์เหรอ
วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกแล้ว
ต่อให้แกเก่งแค่ไหนยังไงวันนี้แกก็ไม่รอด ฮ่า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 แกคิดว่าแกหายตัวได้แค่คนเดียวเหรอฮ่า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 แกมีดีแค่นี้เองเหรอฮ่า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 
จิตติ จิตตะ กะยัง มหาจิตติ แกไม่เหมือน เป็นไง ทีนี้แกเห็นของจริงแล้วยัง
มัดสถานโลกัน ตายซะยังไงวันนี้แกก็ไม่รอด
นี่แกมีวิชาดูดกลืนอาคมด้วยเหรอ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ทำไมฉันทำอะไรแกไม่ได้ อย่าบอกนะ ว่าแกมีพญาสมิงเหล็ก
ใช่ แกพูดถูก นอกจากจะมีพลังพุทธคุณแล้ว ฉันยังมีพญาสมิงเหล็กอีก วันนี้ฉันจะกำราบแก ถึงเวลาแล้วสิ ที่แกจะต้องกลับไปชดใช้กรรมในโลกันนรก หมัดคู่สถานพระสุธาสถาน
เอาสิฆ่าฉันเลย
วิ วัง กัง หะ แกคิดว่าแกมีวิชาดูดกลืนอาคมอยู่คนเดียวเหรอ แกอย่าลืมสิ ตอนนี้อาคมแกกับพลังชีวิตของแกผสานกันเป็นหนึ่ง ถ้าอาคมแกเสื่อม แกก็จะตายไปด้วย
แกทำอะไรกับตัวฉัน
ทุกอย่างมันจบแล้ว
นี่มันอะไรกัน อาคมฉันหายไปไหน ไม่ ไม่จริง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้